พี่มันเท่าไหร่ไอ้ไหน
ก็ถึงสิบยังเนี่ยฮัลโหล
ถึงแล้วเนี่ยไม่พอดี
เย้ เก่งมากเว้ยสุดยอดน้องชายพี่
ไม่มีมาก <chuckles> มันมันเท่าไหร่นะพี่
สามสิบ
<chuckles> เจ็ดไหมพี่อีกไม่ไม่ไม่นานนี้มัน ไหนพี่อยู่ไหน
แหวนอยู่
มาแล้ว อ่าโยโยโย
อะไรอ่ะ
โลกเมื่อใหม่ก่อนนี่ตัวแทนไหม ตัวจริงแน่
เล่นเก็บกับกูอีกตอนเนี้ย
เออ
มึงก็ขยันตายเนาะ
ผมตายเป็นสองรอบแล้วพี่ยังไม่มาเนี่ย <chuckles> นนนเนินทำไม
ว้า
นนพี่ชอบเนินเนี่ย
กูฟันไม่ออกอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยดาบมัน บางวันก็ดีบางวันก็เล่นไม่ได้ บางวันก็กากไปเลยวะเป็นอย่างวะ เดินแม่งเลยแล้วกันนะเหี้ย เออเว้ยเอ้า เดินเฉยๆไปทำอะไรมันฆ่าได้วะ
ก็มันหันหลังแล้วมันก็หันหลังไปนะ
มง
โอ้นน อะไรวะแล้วคอนเทนต์ยังไง นี่มงก็มงกันเองเงี้ย <chuckles> มา มาพี่จัด
หลบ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 ซอยหลบซอยหน่อยเอ้ย
เมื่อไหร่นั่นไง แม่งเอ้ย
อันนี้ก็เท่ว่ะ skin นี้
เท่ไหมพี่ลงไปนอน นั่น <chuckles> เท่ป่ะพี่
เท่เท่เท่
<chuckles>
กูไม่น่าเล่นเลย
นี่ก็เท่แล้วไม่เห็นเนี่ย
วันนี้แม่งปวดหัวไอ้สัตว์เอ้ย กูปั๊มดาบแม่งเลยดาบก็แตกไอ้เหี้ย ไอ้ดาบแตก
<chuckles> วิ่งออกมาดิ
ดาบแตก บอกเหี้ยอะไรกูไม่มีไหม
เดินวิ่งไปในนั้นแล้วก็เข้าไปในโรงพยาบาล
เออ กูอะไรมันตีกูไม่ได้กูตัวจุกกูบอกเลยเอ้า
มันหาด่านกัน
ว่าเป็นไรอ่ะ
นู่นไหนเนี่ย
เห็นมึงไป
นั่งเล่น
กูเห็นตัวมึงปิวไปนู่นหมาดิวะ
นางวาจะไปนอนตอนไหนเนี่ยแต่เช้าอยู่แล้ว
หมาดิวะ โอ้ยไอ้วะ